เสริมดวง 12 กษัตริย์ 12 ราศีในปี 2565 ให้ดวงเฮงๆนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ว่าแต่ละกษัตริย์นั้น มีการเสริมดวงได้อย่างไรนะครับ รูปแบบไหนมาดูกันเลยนะครับ ปีขาล ปีนี้การลงทุนโดยใช้เทคโนโลยีระบบเทรด รวมถึงการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญในสิ่งที่คุณจะนำเงินไปลงทุน จะทำให้การลงทุนของคุณมีทิศทางที่ดีครับ ปีนี้การทำสิ่งต่างๆให้ใช้ความคิดให้มาก การกระทำสิ่งต่างๆถ้าไม่รอบคอบจะทำให้เรามีเรื่องผิดพลาดหรือเรื่องเสียหายเกิดขึ้นได้ ดังนั้นควรจะระมัดระวังเรื่องความใจร้อนหัวร้อนบางเรื่อง นิ่งๆไว้บ้างก็ได้นะครับสำหรับการงานยังมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ สนับสนุนให้คุณอยู่ ยิ้มแย้มแจ่มใสให้มากขึ้น ซึ่งการบำรุงผิวพรรณหรือการเข้าคลินิกเสริมความงามบำรุงหน้าจะช่วยเสริมดวงให้กับคุณได้ครับ เสริมดวงของคนปีขาล 2556 ปีนี้ให้ไปไหว้เจ้าพ่อเสือตามศาลเจ้าได้ทั่วประเทศ โดยการนำพวงมาลัยดาวเรือง หมู3ชั้นนะครับ ชิ้นใหญ่ๆไข่ดิบ และข้าวเหนียวหวานไปถวาย ให้ไปไหว้ทุกไตรมาสนะครับ จะช่วยเสริมดวงชะตาให้กับคุณได้เลยนะครับ ต่อมากษัตริย์ปีเถาะ ปีนี้การลงทุนโดยการวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐาน การอ่านงบการเงิน สัดส่วนการเงินต่างๆเป็นเรื่องสำคัญ เพื่อลดความเสี่ยงในการลงทุนของคุณ หากมีเข้าคอทั้งที่เกี่ยวข้องกับการเพิ่ม skill การทำงาน การลงทุนจะทำให้คุณมีความโดดเด่นมากขึ้น นอกจากนี้ในการทำสิ่งต่างๆ ดวงยังมีโชค ดี จะมีคนช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องที่คุณกำลังทำ อีกทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังคอยช่วยคุ้มครอง แต่คุณต้องมีความกตัญญูและหมั่นทำบุญเสริมดวงชะตาด้วยนะครับ ในเรื่องหน้าที่การงานมีเกณฑ์ที่ดี ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับหน้าที่ความรับผิดชอบที่มากขึ้น ให้คุณตั้งใจลงมือทำในทุกเรื่องให้ดี ขยันให้มากขึ้นสำหรับด้านสุขภาพ อาจมีเจ็บป่วยเล็กน้อย แต่เวลาเป็นจะเป็นนานหายช้า ดังนั้นถ้าไม่สบายก็อย่าฝืนให้ทานอาหารเสริม วิตามินบำรุงประจำก็ช่วยได้ครับ เสริมดวงคนเกิดปีเถาะ 2556 ครับ ให้ไปปล่อยปลาจำนวน 36 ตัว และการทำทานโดยการให้อาหารปลา ส่วนทางจีนนะครับ ให้ไปไหว้ศาลเจ้าจูซือกง พระหมอให้นำส้ม 5 ผล น้ำชา 3 ขวดไปไหว้ในทั่วประเทศ จะช่วยเสริมดวงชะตาให้กับคุณได้ครับ อย่าลืมไปทำบุญกันนะครับ